มาครับ เปิดอีกโพสต์นะครับ เป็นอันนี้ไม่ใช่มุกทองนะ อันนี้เป็น Galaxy Black Star นะครับ ก็เปิด1คู่นะครับ ปิดวันที่ 28 เดือน 6 นะครับ ก็คือปิดพรุ่งนี้นะ บ่าย 13:30 น.คนชนะจะอยู่ที่ผมปักหมุดนะครับ ก็บิดตามธรรมเนียมเหมือนเดิมครับ บิดลงท้ายด้วย0แล้วตามด้วยดีไลน์นะ เปิดที่699 บาทนะครับ นี่ตัวเมีย ไข่ตรงๆเลยครับ แล้วก็ตัวผู้ นี่เปิดที่699นะครับ ปิด 13:30 ก็คือ 13 นาฬิกา ก็คือบ่ายโมงครึ่งนะครับ นี่ หนึ่งคู่เลยครับ ผู้ชนะมีค่าส่ง80นะครับ นี่
ใช้ที่ใหญ่ก็เพื่อจะตรวจอาการ
ช่วงนี้เปิดเยอะหน่อยนะครับ ต้องการซื้อกล้องนะ
โรคประสาท
นี่ครับ จะซื้อกล้องมาถ่ายทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับ ก็รู้สึกว่าเอามือถือถ่ายมันจะสั่นๆนะครับ เปิดที่699นะครับ บิดลงท้ายด้วย0
โอ้ชอบคนมาสร้างวัด
บิดทับใครแล้วก็ใส่ดีไลน์ทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการติดต่อชำระเงินและส่งปลาได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นี่ปลาพร้อมรัดเลยนะ
โอ้โหว่าบ้าน
จัดไปครับ นี่ เอาไปถึงก็พักสัก2 วันแล้วก็ลงรัดได้เลยนะครับเนี่ย ปิดพรุ่งนี้ บ่ายโมงครึ่งนะครับ จัดไป ขอให้โชคดีครับ ตรงตัวผู้ตรงชายน้ำไม่ใช่ได้ขาดนะครับ มันเป็นใสนะ เป็นสีใสนะครับ ไม่ใช่ขาดนะ บอกก่อนนะ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดู เห็นไหม มันไม่ได้ขาดนะครับ ใสเฉยๆ เห็นไหม
6 กิโล
โอเค ก็ตามนี้เลยครับ ขอให้โชคดีครับ <coughs> ตัวผู้สีกำลังลอกเลยนะ